ครับวันนี้จะมานำเสนอสินค้าอีกตัวนึงของทางร้านนะครับ ตู้เก็บใบเซียมซีครับ ตัวนี้เป็นแบบโบราณนะครับนี่ครับ เป็นกระบอกครับการใช้งาน นี่ครับ จะมีทั้งหมด 28 หมายเลขนะครับนี่ครับ นี่คำทำนายครับ ก็ถ้าเสี่ยงทายได้เลขอะไรก็มาดูครับนี่ใบเซียมซีที่1ไปฉีกเอานะครับนี่ครับชุดหนึ่งจะมีหลายแผ่นครับ เซียมซีที่2ครับ ใบที่3นะครับคำทำนายนะครับ มีหลายภาษาครับ ไล่มาจนถึง28หมายเลขครับ นะครับ คำทำนายครับ สมมตินะครับตัวนี้ก็ ทุกคนก็คงจะรู้แล้วครับอันนี้ผมสาธิตนะครับผมถ่ายเองก็อาจจะใช้มือเดียวครับ นะครับ นี่ครับ สมมติว่าถ้าออก2อันนะครับ2อัน2ไม้ทำไม้ใช่ไหมครับ ก็ยากนะครับทำมือเดียวครับ นะครับ นะครับ ตกมาแล้วครับ ได้หมายเลข17นะครับนี่ครับ17แล้วก็เก็บไว้ที่เดิมครับ นี่ช่องที่17นะครับ เราก็มาอ่านดูคำทำนายครับนี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่17ครับ แล้วก็นี่ครับ สนใจก็สอบถามได้ครับเดี๋ยวเอาลงเบอร์โทรไว้ให้ครับนะครับ ตู้เก็บใบ CMC พร้อม CMC ครับ